ลงใต้ไปที่จังหวัดสตูลค่ะ ไม่รู้ของขึ้นอย่างไรนะกลางดึกเนี่ยเอาก้อนหินไล่ทุบรถชาวบ้านได้รับความเสียหายไปถึง 19 คัน ดื้อๆเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถือก้อนหินมาทุบปักปักคือถ้าทุบคันเดียวเราก็จะคิดว่าเขาคงมีปัญหาโกรธแค้นกับเจ้าของรถคันนั้นใช่ไหม
เสียดายของอ่ะ มีคู่กรณีมีอริอะไรหรือเปล่าแต่นี่คือทุบไปทั่ว
19 คันที่เสียหาย
ฮะ
นายซออายุ 45 ปี ชาวเมียนมาคนนี้ก้มไปหยิบก้อนหิน แล้วปรีเข้าไปทุบรถชาวบ้านก่อน 2 คันแรกที่จอดอยู่หน้าบ้านเสียงดังอย่างที่เราได้ยินไปนะคะ แต่นายซอไม่หยุดแค่นั้น คราวนี้เปลี่ยนจากก้อนหินไปใช้อีเตอร์เขาบอกอีเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ขุดเจาะด้ามเหล็กยาวประมาณ 29 นิ้วไล่ตะเวนทุบรถชาวบ้านต่อได้รับความเสียหายทั้งหมด 19 คัน เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลตี 3 ของ 13 มกราคม หลังจากนั้นพอตี 3 มาตี 4 คืนเดียวกัน ทางตำรวจจับในซอได้แล้วพร้อมของกลางอีเตอร์ที่ใช้ก่อเหตุ พอชาวบ้านทราบข่าวว่าตำรวจจับได้กรูเข้ามา อยากจะมาแบบถามด้วยความโมโหเลยนะว่าไปทำแบบนี้ทำไมรถคนอื่นเขาเสียหายหมดช่วงสายเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหาย
อ๋อ โอ
รถชาว้บ้านนี่
ไม่กะเหลือสักบานเลยเหรอเนี่ย
เนี่ยดูสิแตกหมดเดี๋ยวนี้ผู้เสียหายบอกว่าคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังหลายครั้งด้วยความสงสัยก็เลยลุกมาดูตกใจเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาอีเตอร์ทุบรถอยู่แต่
เนี่ยผมก็สงสัยว่าไอ้อีเตอร์คืออะไรเพราะเชื่อว่าหลายท่านก็คงงงเหมือนผมคิดถึงสภาพคนแค่ทั้ง7อ่ะแล้วก็ถือไปทำเหมืองแร่ไอ้ที่มันมีแหลมๆสองฝั่งออกไปอ่ะ
ค่ะ อย่างนั้นนะคะ
เหมือนกับไปขุดเหมืองแร่อย่างนั้นอ่ะ
คือทางผู้เสียหายเขาบอกว่าตอนที่ซอทุบอ่ะเขาได้ยินเสียงแต่ใครจะกล้าออกมาเพราะตอนนั้นเขาถืออุปกรณ์มันก็เป็นอาวุธได้ถูกต้องไหมคะ
เกิดไม่ทำรถมาทำเราใช่ไหม
ฟังเสียงเลยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงตุ้มตุ้มตุ้มหลายๆครั้ง ค่ะทีนี้ก็ ยังไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับรถ แต่ทีแรกว่าอาจจะเป็นรถขนขยะที่เวลาขนขยะขึ้นแล้วมันจะเสียงดังคือแบบนั้น ก็พอหลายๆครั้งก็ลุกออกมาดู พอแอบดูไม่กล้าเปิดประตูนะแอบดูอยู่ทีนี้ก็เห็นก็คนถอยออกไป ก็พอเห็นคนแล้วมีอาวุธมาด้วย ก็เลย ไม่กล้าออก ทีนี้ก็ เขาทุบเสร็จทางนี้เขาก็เดินไปเรื่อยๆทางโน้น
ค่ะ
ประกันจ่ายไหมอย่างเงี้ย ก็คงต้องจ่ายนะแต่ก็เดี๋ยวก็ไปเอาไปตามเรื่องตามราวกับซออีกทีหนึ่งแต่ซอก็คงไม่มีจ่ายหรอกถ้ามันเสียหายไปขนาด19คันขนาดนี้
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิ ค่ะตรวจปัสสาวะนะคะก็เจอสารเสพติดในร่างกายอันนี้1 2เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายคือไม่มีใบอนุญาตไปอีกเพราะฉะนั้นโดนไป3ข้อหาจุกๆค่ะทำให้เสียทรัพย์เป็นคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดให้โทษนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ